เป็นหลายท่านเป็นนะประมาณสิบโรคแต่โรคของคุณป้าเนี่ยนับไม่ถ้วน นับไม่ถ้วนเป็นชาวอยุธยา อายุหกสิบสองปี เป็นมะเร็งมดลูกระยะสุดท้ายนี่นี่เอาคร่าวๆนะเป็นมะเร็งมดลูกระยะสุดท้ายเป็นเก๊าท์เป็นภูมิแพ้เป็นนิ่วในไต เป็นอะไรกันเยอะมากเลยอ่ะ แล้วหมอให้เวลาไว้ไม่เกินสามเดือนนะแต่คุณป้าเข้ามาดื่มโหย่งเหิงเข้ารอบอยู่ทุกวันนี้แค่ครึ่งขวดใหญ่โรคต่างๆดีขึ้น แล้วก็ได้ไปแนะนำคนป่วยเป็นโรคไตปัจจุบันก็ไม่ต้องไปฟอกไต ประสบการณ์ของป้าเขารู้ว่าดื่มแล้วดีเอาละอยากฟังไหมคะ อยากฟังเพื่อไม่เสียเวลาเรียนเชิญคุณป้าปะไฟตั้งสติมั่นปรบมือต้อนรับคุณป้าด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ ยังสวยสาวอยู่เลยนะเนี่ย หกสิบกว่าถ้าไม่เจอโหย่งเหิงเผาแล้วเพราะป้าเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้โหในรักเครียดด้วยถ้าเป็นคนอื่นก็คงไม่รอดสวัสดีค่ะคุณป้าอ่ะปรบมือให้คุณป้าสักครั้งหนึ่ง ป้าเล่าให้ฟังคร่าวๆเลยนะเอาสั้นๆกระชับป่วยเป็นโรคอะไรบ้างนับถ้วนอ่ะช่วยนับนิ้วนะ ป้าเท่าที่จำได้โรคอะไรบ้าง
ภูมิแพ้เก๊าท์ รูมาตอยด์มะเร็ง แล้วก็เป็นนิ่วในกรวยไต แล้วก็กระดูกทับเส้นประสาทตามองไม่เห็น
นับนับนับทันหรือยัง
หูไม่ได้ยิน
หูก็ไม่ได้ยินตาก็มองไม่เห็นอ่ะแปดแล้ว
ก็เป็นโรคหัวใจหัวใจมันมีสี่ห้องแต่มันหายไปห้อง
หายไปห้อง
แล้วก็กระดูก
กระดูกเข่าเสื่อม แล้วก็นิ้วล็อก นี่ไม่แบ่งให้ชาวบ้านเขาเลยไงป้า
เอามาไว้คนเดียวหมดเลย
ไว้คนเดียวหมดเลยตอนนั้นเนี่ยแล้วเป็นมะเร็งด้วย มะเร็งมดลูกแล้วหมอมากำหนดจะตายไม่เกินสามเดือนตอนนั้นคุณป้ารู้สึกยังไงหมอกำหนดจะตายให้เราเนี่ยเครียดไหม
อ่าถามว่าเครียดไหมก็เครียดเพราะจะรับปริญญาลูกสาว
อืม
ก็บอกว่าหมอ สามเดือนตายเนี่ยลูกสาวฉันก็จะรับปริญญา แล้วฉันจะตายได้ไงเพราะคุณเป็นตั้งหลายโรคอะมันก็น่าจะตายหรอก
หมอพูดอย่างนี้เลยนะ
ใช่
หมอพูดอย่างนี้เลย เอาละตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ เดินไม่ได้
อืม
นั่งรถเข็น
เดินไม่ได้นั่งรถเข็น
เพราะว่าขาเดินไปไหนก็ไหนก็ไม่ได้
เพราะว่าปวดกระดูกเป็นเก๊าท์ด้วยกินอะไรก็ไม่ได้
กินอะไรก็ไม่ ใช่ เพราะจะถ่ายออกมาเป็นเม็ดข้าวเป็นผักอะไรเลยอะ
เยอะมาก เพราะว่ามันแทบจะไม่ย่อยสลายเลย
โลงอย่างเดียวที่เป็นที่พึ่งค่ะ
โลงอย่างเดียวที่เป็นที่พึ่ง นะฮะเอาละตอนนี้ผู้แนะนำโหย่งเหิงเนี่ยผู้แนะนำโหย่งเหิงเขาไปแนะนำในคุณป้าถึงจะเปิดใจ
อ๋อเขาบอกว่าป้า อันนี้มันเหมือนยาพิเศษนะพอดีไปส่งของแล้วเขาไปเจอคุณป้าจะทานไหมถ้าป้าทานแล้วอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาโทษผมไม่ได้นะเพราะว่า
ผู้แนะนำ
เหรอแล้วยานี่มันดีไหมล่ะมันก็ดีนะมันเป็นน้ำดำดำเออฉันก็กินมาเยอะนะน้ำดำดำเนี่ยลองเอามาให้ฉันดูสิแล้วขวดละเท่าไหร่ล่ะสองพันห้าแต่
ตอนนั้นสองพันห้าค่ะ
แล้วขอค่าถือมาห้าร้อยเอามาเลย ให้ไปเลยสามพันห้า
ราคาตอนนั้นโหย่งเหิงเราตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นราคา สองพันห้าร้อย บาท แล้วผู้แนะนำเนี่ยนะแนะนำป้าเนี่ยนะก็บอกขอห้าร้อยค่าจ้างเอายาไปส่ง
ใช่
คุณป้าบอกเอามันเลยด้วยการบุญมันเปิดเอาง่ายเลยนะเห็นไหมคะแล้วยังไงต่อ
ใช่ ก็พอทานไปได้ประมาณสักสามวันมันก็รู้สึกจะดีอ่ะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ต้องคลานเข้าห้องน้ำแล้วอ่ะ
สามวันน่ะ จากนั้นคลานเหรอหรือนั่งรถเข็นใช่ไหม
คลานอ่ะคลานเพราะว่าเวลาจะเข้าห้องน้ำมันรถเข็นมันเข้าไม่ได้
คลานไป
อ่าลูกไปทำงานแล้วคนไปเรียนก็ต้องทำแบบนั้น
ค่ะ ปวดกระดูกมาก
ใช่
ใช่แล้วก็พอคลานแล้วดื่มสามวันรู้สึกไหมมันเบาเนื้อเบาตัว
มันเบาเนื้อเบาตัวมาสามวันมันดี
อืม
ป้าก็ว่าเออสามวันมันดีก็เลยกินสักแก้วหนึ่งเลย แต่นี้พอกินสักแก้วหนึ่งมันก็มีอาการที่เหมือน อ่าพูดในนี้ถ่ายอ่ะ
ถ่ายออกมา
คานขี้คานเยี่ยวอ่ะเออมันน่าจะดีมันน่าจะดี
คลานเลย อืม
แล้วมันดำไปหมดไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ทัน
พอถ่ายออกมาเนี่ยกากออกมาดำนั่นนั่นคือล้างสารพิษจากระบบเลือดออกทางอุจจาระปัสสาวะออกทางตาออกทางผิวหนังแต่ของคุณป้านี่ออกทางอุจจาระดำปีเลย
ค่ะ ค่ะ
เหม็นคาวไหมล่ะ
เหม็นมาก
เหม็นคาวมาก
เหม็นกบบ้านเลยลูกบอกแม่ทำอะไรเนี่ยอะไรมันเน่าตรงไหน มันก็จะไปค้นว่าฉันก็รักลูกกินน่ะซื้อมาเยอะๆก็เอาไปซ่อนไว้
ทำไมต้องซ่อนลูกไม่เห็นด้วยหรือไง
เพราะว่ากินมาเยอะแล้วมันไม่ดีขวดละหมื่นสองหมื่นก็กิน
โหน้ำดำๆมากินมาหลายยี่ห้อแล้วหมดไปเยอะใช่ไหมแต่นี้พอซื้อมากลัวลูกแอนตี้คุณป้าก็เลยเอาโหย่งเหิงไปซ่อน
ใช่ สั่งมาทีละสิบลังอะค่ะ
ซ่อนไม่ได้เสร็จแล้วเอาปรบมือให้โหย่งเหิง แล้วก็เอาไปซ่อน
ใช่สามวันขวดนะคะ
สามวันขวด
จะได้
นี่เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ากินล้างกินผลาญใช่ไหม แล้วกินล้างกินผลาญคุณป้าดีขึ้นเร็วใช่ไหม ใช่เอาละหลังจากนั้นดื่มโหย่งเหิงมาเรื่อยๆแล้วเป็นยังไง
ก็ไปหาหมอหมอบอกว่าไม่มีโรคอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ไม่มีโรคอะไรเลยสักอย่างเลย โอ้โห
ก็ไม่ได้กินยามาสิบปีแล้วอ่ะ
ตอนที่กินยาโรงพยาบาลวันละกี่เม็ด
ร้อยสองเม็ดค่ะ
วัน วันละหนึ่งร้อยสองเม็ด
แก้ปวดต่างหาก
มัน แก้ปวดอีกต่างหากยังไม่ได้นับจ้ะ ทั้งหมดเนี่ยตีสักสิบโรคอ่ะตีสักสิบโรคบางทีโรคหนึ่งเล่นไปสามเม็ดแล้วใช่ไหม และคุณป้าเนี่ยเป็นไม่รู้กี่โรคมันมากกว่าสิบโรคเห็นไหมว่าเป็นยาเคมีใช้เฉพาะที่เฉพาะโรค ถ้าเป็นห้าโรคกินยาโรงพยาบ วันก็กินห้าโรค มันเพิ่มโรคกระทั่งหนึ่งร้อยสองเม็ดต่อวัน แล้วกินอย่างนี้มากี่ปีป้า
ก็ตอนนี้กินมาถึงตอนนี้ก็สิบสิบสองเข้าสิบสองปีแล้วค่ะ
สิบสองปีหมายถึงว่ากินยาเคมีกินมากี่ปี
อ๋อกินยาเคมีมาตั้งแต่หกขวบอะค่ะ
กินยามาตลอด
เป็นภูมิแพ้อะ
ตั้งแต่หกขวบเลย แล้วโรคมันก็ไล่มาเรื่อยเลย
ใช่
เห็นไหมแต่ที่มาเจอโหย่งเหิงตอนนั้นอายุเท่าไหร่คุณป้า
ป้ามาเจอโหย่งเหิงก็ ห้า ห้าสิบนะ
ห้าสิบตอนนี้หกสิบสอง ถ้ากลับมาเจอโหย่งเหิงสิบสองปีแล้ว ถูกไหมและดื่มโหย่งเหิงมาตลอดเลย
ค่ะ
อู้ยคนไรซื้อทีละห้าลังสิบลัง <laughs> เพราะอะไรดื่มแล้วดี
ใช่
พอดีแล้วคุณป้าก็บอกต่อตอนนี้เอาละคุณป้ารอดตายแล้วในรัฐได้ข่าวว่าคุณป้าเนี่ยเอาโหย่งเหิงไปถวายหลวงพ่อในเล่าให้ฟังนี่ที่เป็นยังไงหลวงพ่อ
ก็หลวงพ่อนอนมาสามปีเข้าสี่ปีแล้ว
เข้าปีที่สี่
ช่วยเหลือ ท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เป็นอัมพาตนิ่งๆ
ใช่ยกแขนก็ไม่ได้เอาเข้า
ไม่มีการเคลื่อนไหวได้เลย
ใช่
และนี้คุณป้าไปทำบุญที่วัดนั้น
ค่ะ
และก็ได้ข่าวว่าหลวงพ่อนี่นอนเป็นอัมพาตมาประมาณสี่ปี
ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็ว่าไปปั๊บเอาโหย่งเหิงขวดเล็กไปถวายก่อน
ใช่เอาไปถวายท่าน
ถวายให้ลูกศิษย์กรอกปาก
ค่ะ
ถูกไหมคะเอาละป้าเนี่ยเล่าให้ในรัฐฟังในรัฐก็ตื่นเต้น กอกโหย่งเหิงจากที่ไม่มีการเคลื่อนไหวกอกไปได้สามวันเกิดอะไรขึ้น
ก็เช้ามาก็ยกมือได้ก็ลูกศิษย์ท่านก็โทรมาบอกว่า หลวงพ่อยกมือได้นะนะนั่งขัดจะไปฉี่เองได้
แค่สามวันยกมือได้แล้วนั่งขัดไปฉี่เองได้มันสุดยอดนะโหย่งเหิงข้าโหย่งเหิงก่อน นี่คือความยิ่งใหญ่ของโหย่งเหิงเห็นไหมจะช่วยคนที่เดินไม่ได้กลับมาเดินได้จะตายก็รอดชีวิตเห็นไหมคะเอาละสามวันเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวมีคนงงไหม
ก็
งงไหม
ก็งงอ่ะเพราะว่าอยู่ๆก็ เดินแต่นี้พอได้สักเจ็ดวัน เจ็ดวันหรือสิบถึงสิบวันอ่ะท่านก็เกาะเอ
เกาะ walker เดิน
อ่า
เจ็ดถึงสิบวันเมื่อดื่มโหย่งเหิงจากที่นอนนิ่งๆมาสี่ปี เริ่มหัดเดินแล้วเดินด้วยตัวเอง ใช่ไหม
ใช่
ตื่นเต้นไหมตอนนั้นคุณป้า
ตื่นตื่นเต้นมาก
ก็ถือว่าช่วยชีวิตพระเลยนะเป็นหลวงพ่อวัดอะไรนะคะหลวงพ่อเรือ
เพราะว่าช่วย วัดโคกมะยม
วัดอะไรคะหลวงพ่อ วัดอะไรนะ
วัดโคกมะยมค่ะ
วัดโคกมะยมใครอยู่แถวนั้นมั้ง
ไปอยู่อยุธยารู้จัก
ใครอยู่อยุธยาวัดโคกมะยมเนี่ยจะรู้จักใช่ไหม ไปหาหลวงพ่อเลยและไปเล่าให้ฟังหลวงพ่อจริงวันนี้หลวงพ่อจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ในรัฐถูกไหมคะ
ใช่แต่ไม่มีคนขับรถ
ยังไม่มีมาไม่ได้เพราะไม่มีใครขับรถมาส่งท่าน
เพราะว่าอัพไลน์ก็คุณแต่คุณกระแตก็ไป นู่น
ไปจีนหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไป อะไรขอนแก่น
ออกไปทำงานไปขอนแก่นเลยไม่มีใครขับรถให้หลวงพ่อมาแชร์ประสบการณ์นะปรากฏว่าหลวงพ่อได้ดื่มแล้วใช้ walker แค่เจ็ดวันจากนอนมาสี่ปีดื่มโหย่งเหิงประมาณเจ็ดถึงสิบวันหลวงพ่อใช้ walker เดินด้วยตัวเองชาวบ้านแถวนั้นไม่งงกันแย่เลยหรือเนี่ย
เขาก็บอกว่า ไปกินอะไรมาพระบอกว่าเดี๋ยวรอให้กูวิ่งก่อนแล้วกูจะบอก ถ้ากูบอกไปเดี๋ยวนี้เขาจะว่ากูโม้
เขาบอกบอกไปก็หาว่าคุณโง่
อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบกว่าจากเดินไม่ได้มาสี่ปีเต็มนี่แหละเขาเรียกว่าความยิ่งใหญ่ของโหย่งเหิงจากที่คุณป้ารอดด้วยโหย่งเหิงจากซึ่งหมอไม่เอาแล้วนี่แหละ
แต่
ขยะโรงพยาบาลรูปร่างแบบนี้ ทำไมเนี่ยบอกว่าขยะโรงพยาบาลรักษามากี่ปีเห็นไหมยิ่งกินยาเคมียิ่งเพิ่มโรคใช่ไหม แล้วมันก็จะเสียชีวิตที่คุณป้าบอกมาทั้งหมดเป็นโรคแห่งความเสื่อมเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรคเห็นไหมว่ามันยากกว่าโรงพยาบาลกินยาวันละร้อยสองเม็ดที่เครียดไหมเลยเนี่ย แค่กินวันละสามสี่เม็ดก็แย่กันแล้วใช่ไหมแต่คุณป้าก็กินยาเคมีจนทั้งไม่รอดแล้วก็แย่ลงแต่เมื่อมาเจอโหย่งเหิงเป็นไงเบาขึ้นดีขึ้นปัจจุบันคุณป้ารอดมาสิบสองปีสุดยอดไหมปรบมือให้คุณป้าด้วยขอบคุณมากค่ะคุณป้าที่ให้เป็นวิทยาทานคุณป้าบอกให้สมาชิกเราฟังมั่นใจยาเราหน่อยว่าสุดยอดยังไง
ก็จะบอกกับทุกทุกคนนะคะอย่าไปกินทีละนิดทีละหน่อยกินได้ประมาณทีละนิดทีละหน่อยประมาณเจ็ดวันพอต่อไปก็ สองสามวันขวดใหญ่สองสามวันขวดใหญ่แล้วก็จะดีขึ้นเหมือนป้าไพอะค่ะ
นี่เขากินล้างผลาญ เออแล้วก็จะรอดเหมือนป้าไผ่อ่ะปรบมือให้ป้าไผ่สักครั้งขอบคุณมากค่ะคุณป้า ให้สองขวดเลย ไปต่ออายุได้หน่อยเนาะ <laughs> สุดยอดนะ เขาได้ยินหรือยังว่ากินล้างผลาญ ถ้าสามวันไม่ได้หนึ่งขวดใหญ่ป้าคงไม่รอดอยู่ทุกวันนี้เพราะนั้นใครที่ดื่มทีละเล็กทีละน้อยกลัวยาหมดกลัวโรคหายดื่มใหม่ซะ ป้าดื่มทุกวันนี้ขนาดสามวันหนึ่งขวดวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบ เดินผ่านก็กระดกเดินกลับก็กระดกแล้วก็รอดชีวิต จากซึ่งหมอไม่เอานี่แหละในรัฐบอกขยะโรงพยาบาลทั้งสิ้น โหย่งเหิงจับมารีไซเคิลมาซ่อมมาแซมแล้วกลับมาดีนี่คือความยิ่งใหญ่ มีท่านใด ซึ่งยังไม่มั่นใจตัวยาโหย่งเหิงยกมือค่ะ ยังไม่มั่นใจโหย่งเหิงยกมือค่ะ มั่นใจหมดแล้วใช่ไหมคะแล้วขอมือกับคนที่ไม่อยากดื่มโหย่งเหิงยกมือค่ะ เดี๋ยวจะคุยด้วย ดื่มกันหมดเลยเหรอ อ่ะปรบมือให้ตัวเอง เห็นไหมคะโหย่งเหิงไม่ใช่สมุนไพรธรรมดาไม่เหมือนยี่ห้ออื่นน้ำดำๆน่ะมันมีทั่วประเทศไทยแต่สูตรใครก็สูตรใครจะไม่เหมือน